สวัสดีครับน้านา นี่เป็นคลิป บันทึกถึงน้านานะครับ ก็ ผมมาทำแล้วนะ นี่เป็นผมมาเปิดช่องใหม่ด้วย เปิดให้น้านาน้าที่สุดน้าสุดที่รักของผม ผมรักน้าของผมมาก ผมอยากให้น้ามีความสุข ผมก็เลยมาเปิดช่องนี้ ช่องนี้เป็นช่องที่ผมจะต้องลงคลิปทุกวัน แล้วก็ จะมีคลิปหลายๆแนว เป็นคลิปที่ อ่า ก็เป็นคลิปแบบ ทำ เป็นคลิปแนวชีวิตประจำวัน ของผมกับของยาย เป็นคลิปที่อยู่บ้าน นั่งทำเฉยๆ เพราะว่าอยากทำให้น้านา เพราะน้านาก็ทำงานหนักมาให้ผมมากแล้ว ผมก็เลยต้องทำบ้าง ก็เลยได้การมาเปิดคลิป เปิดช่องใหม่ เปิดช่องให้น้านา น้านาก็เป็นน้าที่ดีของผมมาก ผมก็เลยมาเปิดช่องนี้ เพื่อ บันทึกถึงน้านา ที่เคย เลี้ยงดูผมมาก่อน น้าเป็นคนที่ส่งเงินให้ผมใช้ เป็นคนที่รักผมมาก ผมก็อยากจะบอกว่าผมรักน้านานะครับ ขอให้น้านามีความสุข นะครับ นี่เป็นช่องใหม่ ที่ไม่มีอะไรมาก ทำคลิปลงวันละสองนาที ทำให้น้านาดู น้านาก็ต้องดูทุกวันด้วย เพราะผมทำให้น้านาแล้ว ไม่มีอะไรมาก งั้นผมก็ อธิบายหมดเสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ